นายท่านเป็นอะไรกันเนี่ย หากพวกเจ้าอยากรู้คำตอบก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อ15 นาทีที่แล้ว หอการค้าหยูอี้ ตาแก่ ข้ามาแล้ว ข้ากลั่นยาอายุวัฒนะ กลั่นไขกระดูกมาให้ แล้วนำมันไปให้คนของเราที่เมืองจุนผิงก่อนเลย พวกเขาจะต้องปรับแต่งไขกระดูกก่อน และข้าก็ยังมียาบางส่วนสำหรับการบ่มเพาะของพวกเขา คุณหนู ไม่ใช่ว่าท่านเพิ่งจะส่งมันไปเหรอ ข้าเหรอ ทำไมข้าถึงไม่ยักจะรู้เลยล่ะ ถ้างั้นก็ขายยาอายุวัฒนะเหล่านี้ และนำเงินที่ได้ไปฟื้นฟูเมือง พวกเราได้รับข้อเสนอที่ดีมากในการฟื้นฟูเมืองแล้วครับ นอกจากนี้ยังมีผู้บ่มเพาะระดับสูงมาที่นี่เพื่อสอนทักษะให้เราด้วย อะไรนะ งี้นี่เองมีคนสวมหน้ากากเป็นท่านเพื่อที่จะจัดการพวกเราลง ไม่ ข้ารู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ข้าจะทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ช่วยให้พวกเจ้าสามารถระบุตัวตนของผู้อื่นได้ แล้วอย่าไปเชื่อใครง่ายอีก ในอนาคตข้าจะทำให้เมืองจุนผิงถูกเรียกว่าเมืองโอสถสวรรค์ ข้าจะไปเยือนที่นั่นเมื่อมีเวลา มันจะต้องเป็นฝีมือขององศาแห่งสงครามแน่ค่ะ อย่ากดไปเลยนายท่าน ข้าจะจัดการมันด้วยตัวเอง หยุดพูดอะไรไร้สาระได้แล้ว ข้าสัญญากับตระกูลซ่างแห่งเมืองจุนผิงไว้ว่าจะช่วยพวกเขาในการแก้แค้น ในเมื่อศัตรูของพวกเขาคือนิกายน้ำค้างแข็ง เราจะต้องคิดหาทางไปที่นั่นก่อน นิกายน้ำค้างแข็ง แล้วเราจะไปที่นั่นได้ยังไงคะ มีมหาอำนาจสามขั้วในดินแดนแห่งจุดต้นกำเนิด เมืองไร้ร่องรอยแห่งอาณาจักรเป่ยฉี พระราชวังซูล่าแห่งอาณาจักรหนานเซี่ยว อาณาจักรเป่ยฉี อาณาจักรหนานเซี่ยว นิกายน้ำค้างแข็ง และนิกายน้ำค้างแข็ง นั้นเป็นนิกายอันดับหนึ่งที่ไม่ได้ขึ้นตรงกับสองอาณาจักร สถาบันบ่มเพาะมากมายภายในเป่ยฉีและหนานเซี่ยว และเป้าหมายของศิษย์ในสถาบันเหล่านั้นก็คือ กลายเป็นผู้ที่โดดเด่นมีเพียงแค่วิธีนี้เท่านั้นที่จะทำให้สามารถเข้าไปเป็นศิษย์ของนิกายน้ำค้างแข็ง และกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งภายใต้สวรรค์ ไม่ใช่ว่าพ่อของหยุนจูเป็นผู้อำนวยการสถาบันซิงหยานเหรอ งั้นไปขอหยุนจูให้ช่วยดีกว่า ทำไมนายท่านถึงได้เยือกเย็นนัก ไปขอให้เพื่อนสนิทช่วย แต่ไม่ยอมรับความหวังดีขององค์ชายแห่งสงครามซะงั้น ให้ซูหลิงไปเป็นเพื่อนข้าด้วยละกัน สถาบันซิงหยาน เทียนหลาน เจ้าต้องการเข้าสถาบันของตระกูลข้าเหรอ เยี่ยมไปเลย ไม่มีปัญหา เดี๋ยวข้าไปบอกท่านพ่อให้ มันก็แค่การเข้าเรียนระหว่างเทอมเอง เช่นนั้นพวกเราก็จะสามารถไปสถาบันด้วยกันได้แล้ว วิเศษไปเลยล่ะ ว่าแต่เจ้าเข้ามาได้ยังไงโดยไม่มีป้ายยืนยันตัวตนของสถาบันเจ้า เจ้าก็รู้นี่ว่ากำแพงสถาบันไม่สูงมากนัก ข้าก็เลยปีนเข้ามาน่ะ ช่างมันเถอะ ไปพบกับท่านพ่อของข้ากัน อืม เอ๊ะ ทำไมคนถึงได้เยอะอย่างนี้กันล่ะ นั่น องค์ชายแห่งสงครามเจ้าค่ะคุณหนู เขามาอยู่ที่สถาบันซิงหยานได้ยังไงกัน หือ ทำไมข้าถึงรู้สึกไม่ค่อยดี แม่นาง ทำไมองค์ชายแห่งสงครามถึงมาอยู่ที่นี่กัน ข้าไม่คิดว่าเขาจะเป็นอาจารย์ที่นี่นะ ไม่รู้หรอว่าสถาบันซิงหยุนของพวกเราน่ะจะจัดการคัดเลือกทุกปีเพื่อเฟ้นหาศิษย์10 คนที่มีความสามารถในการเข้าสู่นิกายน้ำค้างแข็ง การคัดเลือกในครั้งนี้เหลือเพียงแค่อีก2 เดือนเท่านั้น และจะถูกจัดขึ้นที่น้ำค้างแข็งเลือนลาง แจ่มแมว การคัดเลือกเหลือเวลาอีกเพียงแค่2 เดือนข้างหน้า ข้าจะต้องเข้าสถาบันให้เร็วที่สุด และเตรียมตัวให้พร้อม องค์ชายแห่งสงครามจะมาเป็นผู้ดูแลชั่วคราวของการคัดเลือกในครั้งนี้ ผู้ดูแล อ่า ข้าเข้าใจแล้วว่าทำไมอีกาถึงได้ร้องไห้ในวันนี้ นั่นเพราะเจ้าอยู่ที่นี่ไงน้องสาวสุดที่รักของข้า หยุนจู ทำไมเจ้าถึงได้มาเดินเตร็ดเตร่กับสาวใช้กัน มันไม่ปลอดภัยรู้ไหม ลั่วโจวฉวน น้องสาวสุดที่รักของข้า หยุนจู ทำไมเจ้าถึงมาเดินเตร็ดเตร่กับสาวใช้กันล่ะ เจ้าไม่รู้รึว่ามันอันตราย เขาน่ะเป็นลูกสาวของสนมท่านพ่อข้า เขาแก่กว่าข้าเพียงแค่2 เดือนเท่านั้น เขามักที่จะสร้างปัญหาให้กับข้าเพียงเพราะท่านพ่อต้องการให้ข้าสืบทอดสถาบันซิงหยาน ซึ่งมันขัดต่อความต้องการของเขา ไม่ใช่ว่านั่นมันผู้นำตระกูลเฟิงรึ ข้าได้ยินมาว่าแย่งตำแหน่งมาจากพ่อของเจ้าเมื่อสองสามวันก่อน โคตรเท่เลยวะ ลั่วโจวซวน เจ้าพูดเช่นนี้ต่อหน้าเทียนหลานได้ยังไง หยุดซะ ตอนนี้พวกเจ้าอยู่ที่สถาบัน มันไม่ใช่ที่ที่พวกเจ้าจะสามารถทำอะไรก็ตามได้ต้องการ ท่านพ่อ คุณหนูเฟิง เจ้าอยากที่จะศึกษาในสถาบันของเราสินะ แต่ว่าทำไมเจ้าถึงกล้าสร้างเรื่องเสียงดังก่อนที่จะเข้าศึกษากันล่ะ หึ นางคือคนที่ข้าบอกท่านไง คุณหนูเฟิงต้องการบ่มเพาะมาเนิ่นนานแล้ว แต่ทางตระกูลของนางกลับไม่เคยให้นางทำตามที่ต้องการ ในตอนนี้ตอนที่นางตัดสินใจด้วยตนเองได้นางจึงอยากทำตามเป้าหมายของตนเองด้วยความตั้งใจอันแรงกล้าของนางที่ข้าสัมผัสได้ ข้าขอสนับสนุนนาง คนที่มีเมตตาและใจดีอย่างท่านลั่ว คงไม่อยากให้ศิษย์หยุดไล่ตามความฝันของตนเองหรอกนะ ต่างรู้กันดี เฟิงเทียนหลานเป็นขยะมิสามารถบ่มเพาะได้ แต่ว่าหยุนจูก็ยังเอามาเป็นเพื่อนสนิทของนาง ในฐานะผู้อำนวยการในอนาคต ข้าจะให้ลูกสาวของข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนเยี่ยงนางได้อย่างไร แต่ว่าองค์ชายแห่งสงครามยังสนับสนุนนางอีก นางคงจะมีความแข็งแกร่งข้างบ้างสินะ ถึงยังไงเจ้าก็ต้องผ่านการทดสอบพลังวิญญาณก่อน ตามข้ามา หืม ชิ ซูหลิง เจ้าก่อนเลย คุณหนู ข้าน่ะสอนเจ้าอย่างหนักในตลอดหลายเดือน และเจ้าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีแน่ อย่าไปคิดกลัวหรืออ่อนแอ ข้าจะอยู่ข้างเจ้าเอง เจ้าค่ะ นำมือของเจ้าไปสัมผัสที่เหล็กศิลา และค่อยๆรวบรวมพลังวิญญาณในกายของเจ้า คุณหนูเทียนหลานปฏิบัติกับข้าเป็นอย่างดี ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง ระดับผู้ฝึกวิญญาณ พลังวิญญาณนางอยู่ในระดับผู้ฝึกวิญญาณ นางอยู่ในระดับผู้ฝึกวิญญาณเหรอ ขนาดในสถาบันของเรายังมีไม่ถึง30คนเลยนะ สุดยอดสาวใช้ของเฟิงเทียนหลานยอดเยี่ยมอย่างนี้เลยเหรอ ชิ แล้วไง มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนหรอกนะที่นางเป็นแค่สาวใช้ แถมข้ายังรู้สึกขยะแขยงนางเมื่อมองหน้านาง ลั่วโจวซวน ซูหลิงไปจัดการเขาซะ เอ๊ะ เจ้าต้องการให้ข้าสู้กับสาวไซ้ นายน้อยลั่ว เจ้าคงจะไม่กลัวกับอีแค่การท้าต่อสู้ของสาวไซ้หรอกใช่ไหม เฟิงเทียนหลาน อีเวรนี่ กล้าดียังไงถึงได้มาดูถูกข้า เจ้าต้องการที่จะสู้กับข้าสินะ ช่างหยิ่งผยองซะเหลือเกิน เจ้าไม่คู่ควรที่จะดูถูกคุณหนูของข้า ชิ พวกเจ้าต้องการให้ขุนนางอย่างเราเรียนร่วมกันกับสาวไซ้หรือไง ศิษย์ทุกคนในสถาบันล้วนเท่าเทียมกัน ข้าน่ะเป็นถึงบุตรชายของนายพล เจ้าพูดได้ไงว่าข้าเท่าเทียมกับสาวไซ้ หากนางได้เป็นศิษย์ที่นี่ ข้าจะขอไม่อยู่ที่สถาบันแห่งนี้ ข้าจะไปหาสถาบันใหม่ ใช่ ข้าไม่มีวันที่จะเรียนร่วมชั้นกับสาวไซ้เด็ดขาด นางจะต้องออกไปหากยังต้องการให้ข้าอยู่ที่นี่ หลิวหลี่นำเตาและยาอายุวัฒนะข้างในนั้นออกมา รับทราบค่ะ หนอยไอ้พวกฝูงหมาขี้อิจฉาพวกนี้ แค่การยั่วนิดหน่อยน่ะก็เผยธาตุแท้ออกมาแล้ว แค่การยั่วนิดหน่อยก็เผยธาตุแท้ออกมากันแล้ว ช่างน่ารังเกียจและโง่เขลาเหลือเกิน นั่นอะไร พลังวิญญาณ ยาอายุวัฒนะคุณภาพดีมากมายเหล่านี้ ในที่นี้หากใครยอมตะโกนว่าคุณหนูซูหลิงได้โปรดเข้าเรียนที่สถาบันด้วย ข้าจะมอบยาอายุวัฒนะเสริมจิตวิญญาณระดับแปดให้เป็นรางวัล คุณหนู คุณหนูซูหลิงโปรดเข้าเรียนที่สถาบันด้วยเถอะ ไอ้บ้านนอกนี่ทำไมเจ้าถึงได้ไร้ยางอายเช่นนี้ ใช่ ข้าน่ะมันเป็นแค่ไอ้บ้านนอก แต่ข้าน่ะไม่ได้โง่ที่จะทำตามความปรารถนาที่เห็นแก่ตัวของใครบางคนหรอกนะ แม้ว่าเจ้าจะโง่แต่คุณหนูก็มอบโอกาสในการเพิ่มพลังวิญญาณให้กับข้า เจ้า คุณหนูซูหลิงโปรดเข้าเรียนที่สถาบันด้วยเถอะ คุณหนูซูหลิงโปรดเข้าเรียนที่สถาบันด้วยเถอะครับ หึ พอได้แล้ว เจ้ากล้าดียังไงถึงได้ทำเช่นนี้ นี่เจ้าลืมกฎและคำสั่งไปแล้วหรือไง เฟิงเทียนหลานและซูหลิงข้าอนุญาตให้เข้าศึกษาที่สถาบันได้ แต่ว่าพวกเจ้าต้องทำความสะอาดที่ห้องสมุดและสำนึกตนก่อน1 เดือน รวมทั้งเจ้าด้วย หยุนจู เอาน่าเอาน่า ถึงยังไงข้าก็ได้เข้าแล้ว ท่านพ่อช่างไม่ยุติธรรม ทำไมต้องลงโทษข้าด้วย ว้าว มีหนังสือมากมายที่นี่เต็มไปหมดเลย ดีจริงๆ ดีจริงๆ เจ้าดูนี่สิ ว่าห้องสมุดน่ะมันสะอาดแค่ไหน ข้าคิดว่าพ่อของเจ้าไม่ได้ตั้งใจจะลงโทษเรา แต่เขามอบโอกาสให้เราได้ศึกษาทักษะการบ่มเพาะที่นี่ ซึ่งมันดีสุดๆไปเลยล่ะ ฮึ เอ๊ะ ราตรีสวัสดิ์ ท่านมาทำอะไรที่นี่ตอนนี้กัน มาพบหญิงที่ข้ารักไงล่ะ อย่ามายุ่งกับข้า ใครกล่าวกันว่าเขาเป็นคนเกลียดผู้หญิง เขานี่แหละเสือผู้หญิงชัดๆ ทำไมเจ้าถึงต้องการศึกษาที่สถาบันซิงหยานกัน ข้าต้องการที่จะไปนิกายน้ำค้างแข็ง และการที่มาอยู่ที่นี่เป็นวิธีที่เร็วกว่าตามที่ข้าคิด ทำไมเจ้าถึงอยากไปที่นิกายน้ำค้างแข็งนัก ที่นั่นมันไม่คู่ควรกับเจ้าหรอก ข้าไม่รู้ว่าท่านเป็นคนพูดเก่งหรือ ผู้คนภายในนิกายน้ำค้างแข็งล้วนมาจากทั่วทุกมุมของอาณาจักร มีทั้งดีและชั่วปะปนกัน แม้ว่าเจ้าจะไปที่นั่น เจ้าก็ไม่ได้เป็นอะไรไปมากกว่าศิษย์ที่โดนกดขี่หรอกนะ ข้าว่าเจ้าไปที่พระราชวังซูล่าดีกว่า กล่าวกันว่าที่พระราชวังซูล่าเป็นสถานที่สำหรับปีศาจแล้วมันดีกว่าตรงไหนกัน นอกจากนี้ท่านกล่าวว่าข้าจะไม่ได้เป็นอะไรไปมากกว่าศิษย์หากไปที่นิกายน้ำค้างแข็ง หากข้าไปที่พระราชวังซูล่าและข้าจะเป็นอะไรกันล่ะ นายหญิงยังไงล่ะ ไม่ใช่ว่าเจ้ากำลังสร้างขุมอำนาจของตนในการเปลี่ยนแปลงเมืองจุนผิงให้เป็นเมืองโอสถสวรรค์หรือ ข้าสามารถมอบพระราชวังซูล่าให้กับเจ้าได้ และให้เจ้าเป็นผู้นำของขุมอำนาจทั้งสอง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ขอลา ขอสักประเดี๋ยว นั่นมันเกินแผนของข้าไปแล้ว ให้เวลาข้าคิดสักนิดนึง ท่านรู้เกี่ยวกับเมืองโอสถสวรรค์ได้ยังไง ข้าเพิ่งตัดสินใจไปที่นั่นเอง ท่านเป็นคนส่งพวกยาอายุวัฒนะและของเหล่านั้นไปที่เมืองจุนผิงสินะ ใช่ ข้าเอง พระราชวังซูล่า งั้นท่านก็คือราชาซูล่างั้นเหรอ ใช่ มีเรื่องมากมายทำให้ตกใจ เฟิงเทียนหลานจึงตกใจไปชั่วครู่หนึ่ง ข้ามีบางสิ่งที่ต้องทำภายในนิกายน้ำค้างแข็ง และก็โปรดอย่ามาช่วยข้าอีก ทำไมเขาถึงได้อวดดีนัก ข้าจะทำให้เขาสยบแทบเท้าข้าให้ได้สักวันหนึ่ง เข้าใจแล้ว เขาทำหน้าเหมือนว่าข้ากำลังหักหาญน้ำใจเขาเลย ไว้พรุ่งนี้ข้าจะมาหาเจ้าอีก ราตรีสวัสดิ์ คุณหนู เสียงอะไรกันเจ้าคะ ไม่มีอะไร แค่เสียงลมน่ะ เจ้าไปนอนต่อเถอะ